ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้ภารกิจขนทั้งวัน
ครับ
อันนี้ก็มาซื้อของที่ FC ให้ร่วมวันเด็กนะคะ ก็แจกน้ำแข็งใสนะคะ ตอนนี้เราก็ภารกิจทางผ่านพอดีเนาะลุงพันธุ์เนาะ
ครับ
ลุงช่างก็เลยให้มาขนเต็นท์เพิ่มเพราะว่ามีโรงทานด้วย
เพิ่นโทรเลขมา
โทรเลขมา
ทานอาหารใช่ไหมพี่แอน
ฮะ
โรงทานอาหารหรือเปล่า
อันนี้น้ำแข็งใส มันจะมีของตุ๊กกี้เขาจะมีพวกไก่ทอดเฟรนช์ฟรายนักเก็ตทอด อันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งใสนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะยกเต็นท์ก่อนนะ FC ช่วงยกเราอาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ขาตั้งกล้องมา เราก็มาขนเต็นท์นะ FC ที่บ้านสรศรีนะคะ
ทักทายสบายดีนะครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อครับ ก็พาน้องแอนเฟมิลี่ครับขึ้นไปธุระนะครับซื้อของเพื่อมาเตรียม
สมสิงสังการถวยฟ้า ย่อยืนยังถลังนครมาดาลย่อยืนยังถลังนครมาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินขันนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควร องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ คอมควรโบ ชา ว่ามาเด้อพระควาน โอ้ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารมเหตุแห่งองค์ผู้ปาริเจตนาคราช พบเป็นปราชญ์เมธี พบมีมุขข้ามวเจเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขินยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตผลฟ้าว ว่าเสือน เบิกบาย สี สุขวานพระโพมีเฮียโสเมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย นานา โสมสันสวงเชียงทองคืนเพ เป่งเสียงพินเขียนไข่ ใส โย ของสนสาวเสือเกือควรบนนุลนำ วอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบน คนผู้นำแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่า ฟงคา สักการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปว งลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรยานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยโพ โพ โพปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมฝูงคา ฝูงคาที่ผ้าฟอนลงเสินเอิญพระควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังไพ่ฝ่าวนาบ้าแดนสวงปวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไทยถวายไว้วางเสียน ทัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาดมหาลาพังปเสติเมนามานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจน เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาไทยโย ไว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสังการผวยฟ้า ย่อยืนยังทลังนครมาดาลย่อยืนยังทลังนครมาดาลโทรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือเจอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม้บ้านไข่จอเจสิริวันทนังนอ ขอมควรโบ ชา